บางครั้งครับเวลาที่คนไทยเนี่ยถูกมองในแง่ลบจากโซเชียลในประเทศจีนว่าอันตราย หลังมีประเด็นการทำหนังแอคชั่นอาชญากรรมจากจีนชื่อว่า No More Bets ครับที่ทำให้ไทยเนี่ยดูน่ากลัว นักท่องเที่ยวจากจีนก็ลดลง ชาวญี่ปุ่นครับก็เดือดแทนเหมือนกันครับในโซเชียลอย่างเช่นนี้ฮะ เมนแรกเขาบอกว่าฉันคิดว่ามันปลอดภัยกว่าประเทศของคุณอีก ประเทศคุณน่ะแค่วิจารณ์เรื่องประเทศของคุณเองก็ถูกจับแล้ว เม้นที่2ครับตามมาเลย เม้นต่อมาครับว่าฉันคิดว่าประเทศของคุณน่ะอันตรายกว่าเป็น10เท่าอีกนะถ้าเทียบกับประเทศคุณเนี่ยผมไปเที่ยวประเทศไทยดีกว่าต่อมาครับเม้นที่3แล้วคิดว่าคนไทยเขาไม่อยากพูดว่าประเทศของคุณน่ะอันตรายเหรอคนญี่ปุ่นน่ะรู้ดีว่าประเทศไหนอันตรายกว่ากันระหว่างไทยกับประเทศของคุณ ก็ต้องบอกว่าเม้นชาวญี่ปุ่นเนี่ยก็ฟาดดีเหมือนกันนะฮะนี่แค่ตัวอย่างที่เราเอามาเท่านั้นจากตอนต้นที่เราพูดไปครับถือเป็นเรื่องราวที่ทำให้คนไทยและก็ญี่ปุ่นเนี่ยต่างใจฟูขึ้นมาทันทีเลยครับที่ได้เห็นทั้งสองประเทศช่วยเหลือกันในฐานะเพื่อนมนุษย์ด้วยกันเองทีนี้เรามาดูกันดีกว่าครับว่าในอดีตนั้นอะไรที่ทำให้คนไทยกับญี่ปุ่นนั้นมีความสัมพันธ์อันดีต่อกันและคนไทยกับคนญี่ปุ่นต่างคนต่างช่วยกันในเหตุการณ์ใดบ้างเราย้อนไปดูกันครับ เราย้อนกันไปในสมัยอยุธยาครับเรากับญี่ปุ่นเนี่ยได้เริ่มต้นสัมพันธ์อย่างเป็นทางการในปีพ.ศ. 2149 ครับตรงกับรัชสมัยสมเด็จพระเอกาทศรสด้วยการทูตและการค้าสำเภาและมีความสัมพันธ์อย่างใกล้ชิดในรัชสมัยสมเด็จพระเจ้าทรงธรรมโดยมีชาวญี่ปุ่นที่มียศขุนนางไทยก็คือออกยาเสนาพิมุขหรือยามาดะนากามาสะเป็นผู้เชื่อมสัมพันธไมตรีระหว่างสองอาณาจักรซึ่งการติดต่อระหว่างอยุธยาและญี่ปุ่นในยุคนี้เนี่ยฮะเขาจะให้ความสำคัญในเรื่องของการค้าทาง